สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระขุนแผน หลวงปู่สวง เทวดาเล่นดิน จังหวัดศรีสะเกษ ออกเมื่อปี พศ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ค่ะ ในคลิปนี้นะคะจะเห็นว่านะคะเป็นพระขุนแผนพิมพ์อุ้มไก่ ประทับพลายกุมาร สำหรับข้อมูลนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อศิลานะคะ หินศิลาก็คือใช้หินศิลามาทำเป็นพระขุนแผนองค์นี้นะคะ ใครที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถหาได้ในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ สภาพองค์พระสวยสมบูรณ์นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป อิ่มแจ้งรายละเอียดนะคะ ใต้คลิปนะคะ ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ เฟซบุ๊ค พระเครื่องสามารถทัก เมสเซนเจอร์ ได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ